สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ทางช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวกคือเก่าคือเดิมนะครับเนาะ อี พี นี้มาเว้าถึงเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ความฮิต ความแฮง ความปัง ที่เป็นกระแสนิยม แรงอย่างต่อเนื่องว่าซั่นเถาะ พี่น้องป้องปายไผได้เบิ่งมื้อคืนที่อำเภอบ้านฝางเนาะ ป๊าด คนอาญะ บัตรขายเบิด เจ็ดแปดพันใบ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ไสสิมาขายหน้างานอีก มิกถอยลงไป ปกติ ห้าสิบ เมตร ถอยขยายสังกะสีลงไป ถอยมิกลงไปอีก เพิ่มพื้นที่ให้กว้างขึ้น ปานนั้นก็ยังอาญะเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งบริเวณใกล้ๆหม่องอยู่หม่องเซานะพี่น้อง เป็นที่พักสงฆ์ เว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำ มื้อนี้แสดงอยู่ที่สนามโรงเรียน อยู่ทางอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย บัตรละ หนึ่งร้อย บาท ป๊าด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปทางช่องยงยุทธ ลำเพลิน Official เนาะ ของพ่อยงยุทธ ไปถามแม่ใหญ่ผู้หนึ่ง เพิ่นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ละ มาหลายคนอยู่ เบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นให้สรรพนามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งว่าพระธิดา แสดงว่าเพิ่นเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนธรรมดา แม่นบ่ล่ะครับ บ่แม่นคนธรรมดาเด้พี่น้อง ที่สิเฮ็ดให้คนที่บ่เคยเบิ่งหมอร้องหมอลำมาก่อน ได้มาเบิ่งหมอร้องหมอลำ พี่น้องป้องปายเห็นบ่ หลากหลายคนที่เข้ามาเป็นมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ เพิ่นบ่ได้เบิ่งหมอลำมาก่อน หลายคนที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อน เฮ็ดอาชีพต่างๆ เบิ่งเรื่องราวต่างๆ แต่มามื้อหนึ่ง คลิปอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นไปในโทรศัพท์ เป็นมื้อที่มหัศจรรย์ เป็นมื้อที่อธิบายบ่ได้สำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น คลิปเด้งไปหาผู้นั้น เด้งไปหาผู้นี้ หลากหลายสาขาอาชีพ หลังจากนั้น เพิ่นพากันเบิ่งมาตลอด แล้วก็อธิบายบ่ได้ว่าเบิ่งย้อนหยัง ฮักย้อนหยัง ก็สิมีศิลปินคนหนึ่งคนเดียวนี่ล่ะ ในเมืองไทย เว้าเต็มปากว่าในเมืองไทย ที่เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ ที่บ่เคยเบิ่งหมอลำ มาเบิ่งหมอลำ ที่บ่เคยติดตามหมอร้องหมอลำ ก็ได้เฝ้าติดตามหมอร้องหมอลำ ตื่นเช้าคว้าโทรศัพท์ เบิ่งเบิดมื้อเบิดเว็น ผู้ลางคนจนบ่ได้เวียกบ่ได้งานกะมี ให้แต่ได้เบิ่ง ถ้าบ่ได้เบิ่งบางคนเกิดอาการหงุดหงิด ฟุ้งซ่าน มีเด้พี่น้อง หลายคนสิเป็นแบบนี้ ถ้าบ่ได้เบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้อหนึ่ง คือกับมันขาด กินแจ่วบ่มีผักจั่งซี้นะพี่น้อง คันได้เบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เว้าได้เบิดมื้อ ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เป็นเรื่องแปลกที่บ่เคยปรากฏการณ์ หรือปรากฏกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำของผู้ใด ที่เฮ็ดให้มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ตั้งตารอคอย ตั้งแต่เช้ายันเย็น ผู้ลางคนเดินทางมาร้อยสองร้อยโล พากันเดินทางมาเพื่อมาจับจองสาด มาจับจองเสื่อ บัตร หนึ่งร้อย บาท ธรรมดาธรรมดาเพิ่นว่า ตั้งแต่ขี่รถมาร้อยสองร้อยโล ยังกล้าตัดสินใจมา มาเพื่อความสนุก มาเพื่อผ่อนคลาย มาเพื่อรีแลกซ์ กับสิ่งที่ตัวเองรัก กับสิ่งที่ตัวเองชอบ กับคนที่ตัวเองหลง เป็นเรื่องที่แปลก ที่ผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพ หันเข้ามาจับ เข้ามาจ้องกับศิลปินผู้หนึ่งผู้เดียวที่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงหมอร้องหมอลำได้บ่ทันโดน จนได้ลงในสื่อต่างๆมากมาย ผู้บางคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งหลายปี กว่าสิได้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีเสียงร้อง มีเสน่ห์หน้าตาได้ทุกอย่าง แต่บ่ฮิตบ่ปัง แม่นบ่ล่ะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนับว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์โตจริงหนึ่งเดียว ที่มีความผิดแผกแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆ อี พี นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้แต่เพียงส่ำนี้ อี พี หน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุข พ้อกัน อี พี หน้าครับผม สบายดีครับ